ทุกคนค่ะข่าวดีให้มาทางนี้ค่ะ คือซากุระอัปเดตแล้วนั่นเอง จะเป็นข่าวดีของค่ะ ข่าวดีให้มาทางนี้อยากกินคาเฟ่ให้ไปทางนู้นนะ เฮ้ยอัปเดตจริงอ่ะไอเนี่ยทุกคนคืออัปเดตเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอเวลาปลดล็อกก่อน ปลดล็อกเสร็จแล้วนี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดซ่อมรถนะคะ ก็จะเป็นชุดตำรวจแบบที่สองแล้วก็จะเป็นแบบโอ้ยชุดเด็กนางฟ้าน้อยจะเป็นชุด devil ก็แบบชุดเฮดชุด pumpkin แล้วก็ชุด angel ชุดแบบ เอิมนางมารนะ ใครจะไปทำเป็นลูกนางมารก็ได้นะ ใส่ชุดนี้ไปเลยจ้า ไม่ต้องเปลี่ยนสีอะไรให้เป็นสีดงสีแดงเลย อุ้ยดีมากเลยอะ ส่วนของผู้ชายก็เหมือนกันเลยนะ ชุดตำรวจสองชุดนี่นะ จะกดไล่ให้ดูทุกชุดแถมมีชุดฟักทองเหมาะสำหรับวันฮาโลวีนแต่ว่ามาแล้วผิดแล้วจ้าวันฮาโลวีนเลยไปแล้ว ถ้าเกิดอัปเดตตรงกับวันฮาโลวีนนี่คือจะปังมากๆเลยนะ สงสัยผู้สร้างคงไม่รู้แหละมั้งว่าจะอัปเดตอะไร <laughs> ไปกันค่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมกัน ทุกคนตอนนี้เข้าเกมมากันแล้วโหลดเกมเลยจ้า ตื่นเต้นมากๆเลยคือแบบ ไม่ต้องแบบอ้าย แบบกรี๊ดหนักมาก กรี๊ดหนักมากจ้ะแม่เออ <gasps> มีกระเป๋าใบใหม่ กระเป๋าใบใหม่คือกระเป๋าใบ ประมาณเนี้ย โอ้ อันนี้มันกล่องเข้าเหมือนเดิมนี่อุ้ยเนี่ยกระเป๋าวิกุ๊กกิ๊กน่ารักอ่ะ จะเป็นกระเป๋า คือแบบดูดิมีกระเป๋าแบบเดินทางด้วยมีแบบกระเป๋าสีชมพูแบบกระเป๋าสีฟ้าก็โอ้ย ของผู้ชายมีเหมือนกันไหม ผู้ชายไปดูของผู้ชายผู้ชายก็มีเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะ แบบมีเหมือนกันเลยอ่ะ เฮ้ยดีมากเลยอ่ะเผื่อใครแบบอยากถือกระเป๋าไปโรงเรียนนี่ทำแบบนี้ได้เลยนะ ถึงจะอัปเดตน้อยแต่คือมันถูกใจคนอย่างเราที่แบบเล่นมาเป็นปีเป็นเดือนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เขาว่าอะไร โหลดอะไรอ่ะ เอ๊ะ มอเตอร์ไซค์ จะคิดทำไม ให้ทุกคนมาโหลดมอเตอร์ไซค์ my god ของผู้หญิงมีไหม ของผู้หญิงไม่มีจ้า ยังเหมือนเดิมอะเนาะ มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้จริงๆอ่ะจะกรี๊ดได้ดังกว่านี้นะถ้าเกิดกรี๊ดดังกว่านี้รับรองนะโดนบ่นแน่นอน มอเตอร์ไซค์ทุกคนเฮ้ยเท่อะ เฮ้ยเท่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 มากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันอัปเดตอะไรบ้างอ้าว แต่มันก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเยอะหรอก เขา ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะเนี่ย นอกจากแบบส่วนมากเขาจะแบบสนใจพวกแบบผู้หญิงผู้ชายมากกว่าหรือเปล่าถึงแบบอัปเดตของอะไรพวกของผู้หญิงผู้ชายมากกว่า อะไรเนี่ยอะไรอะไรนะ อยากรู้ว่าเพื่อนเราอ่ะมีแบบโอ้ยังไม่มีเพื่อนใหม่สักที ไม่เหมือนคนนี้เพื่อนใหม่เลยแต่ก็เหมือนเขาเห็นหน้าไปแล้วอะก็ยังไม่ใช่เพื่อนใหม่อยู่ดีอะ คือแบบอยากให้เกมเนี้ยอัปเดตให้มันแบบมีเพื่อนใหม่อะทุกคนแต่ก็พูดภาษาญี่ปุ่นเป็นเพื่อนใหม่ไม่เป็นนะอารุโกซิกิ กาติโกติกะ <laughs> ถ้าเกิดผู้สร้างแบบมาดูคลิปนี้หน่อยคงจะไม่รู้เรื่องแน่ๆเลยว่าเราพูดว่าอะไรเพราะว่าผู้สร้างแบบเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม ก็ไม่ได้เป็นคนไทยอะนะก็จะไปรู้เรื่องภาษาไทยได้ยังไง แต่ฉันก็พูดภาษาแบบญี่ปุ่นก็ไม่เป็นเลยแม้แต่นิดเดียวพูดแต่เป็นแต่ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษที่ง่ายที่สุดคือคำว่าติ๊กตักติ๊กตักทุกคนนะคิดว่าเป็นเยดโดแต่ว่ามันมีคำที่แบบพูดง่ายกว่านั้นคือ โอเค <laughs> แต่ว่าโอเคนะพูดง่ายสุดแล้วเฮ้ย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 เพื่อนใหม่หรือเปล่าไม่ใช่อ่ะ อยากมีเพื่อนใหม่อ่ะทุกคนคือแบบหรือว่าเพื่อนใหม่จะอยู่ที่บอยอ่ะบอยมีเพื่อนใหม่ปะ คงไม่ บอยมีเพื่อนใหม่หรือเปล่า ไปดูดีกว่า นี่ไม่ใช่ห้องเรา ห้องไหนอ่ะห้องนี้เหรอไม่ใช่นะไม่ใช่ห้องนี้เนาะ อะไรวะอ๋อห้องนี้ห้องนี้ ไม่มีเพื่อนใหม่เลยจ้ะ ไม่มีไม่แต่คนเดียวเลยจ้ะคนนี้ใช่ไหมที่ยืมไปทำละครใช่หรือเปล่า ไปทำละครนะ ทำละครโอ้ยไม่มีคนไหนแล้วแบบ เอาไปทำละคร ไม่จะพูดประโยคจบสักทีนะโอ๊ย โอ๊ยปากัดหัวไปเลยไม่สนใจแล้ว โอเคนะ ใคร ที่ยังไม่ได้อัปเดตรีบไปอัปเดตเลยจ้าการอัปเดตรอบนี้ถือว่าต้องตบมือให้กี่ครั้งดีแต่ว่าจะ น้อยคือแบบเราจะตบมือเยอะกว่า100 ล้านครั้งอ่ะคือแบบมันเยอะมากคือแบบ ผู้สร้างแบบบอกว่าเข้าใจผู้สร้างแบบสร้างอะไรมานาน โอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นได้ดูเยอะๆกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย โอ้ย